วันนี้มางานกฐินสามัคคีนะคะ มากราบหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ
ซ้ายขวาหน้าหลังด้านนี้เหรอ
ข้างหน้าที่เห็นเป็นสถูปนั่นนะคะ แล้วก็มีรูปปั้นช้างคู่อยู่นั่นนะคะ ก็คือสถูปบรรจุอัฐของหลวงพ่อทวดนะคะ จะอยู่ติดสถานีรถไฟวัดช้างให้นะคะ คือเดินทางโดยรถไฟก็ลงจอดที่สถานีรถไฟก็เข้าวัดได้เลยนะคะ ท่านที่ศรัทธาและจะมากราบหลวงพ่อทวดนะคะ สะดวกในการเดินทางนะคะ จะมีคนมาบนแล้วก็มาแก้บนด้วยลูกประทัดเยอะเลยนะคะ ที่สถูปบรรจุอัฐของหลวงพ่อทวดนะคะ
วัดช้างให้นะครับ นะชมรมปักใจวัดช้างให้ ในนามชมรมด้วยนะนำโดยคุณสวัสดิ์นวลเทียม ท่านคุมปัจจัยมา 19,269 บาทครับขออนุโมทนาในบุญด้วยครับสาธุ ติดตามกันมาแต่คอกใต้แต่ถ้าว่าผมจำแต่ตานี่ อันนั้นมาแลกยืนกัน นะว่าแต่คอกใต้นะครับนะ สวัสดีครับผมครับ ไม่หมดเลยยังเลยเพิ่มทุกใบทุก ของทุกท่านนะครับขออนุโมทนาในศรัทธาและกุศลจิตของท่านที่จะสร้างทานบารมีไว้วันนี้นะครับสาธุทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ
หลายศาลเจ้าด้วยกันนะครับ อันนี้ก็เราก็สามารถจะอยู่ร่วมกันในพื้นที่เดียวกันได้ ด้วยความสุขสงบและสันตินะ มังกรทองคณะเชิดสิงโตศิษย์เจ้าแม่ทับทิมด้วยนะครับขอเสียงปรบมือดังๆเลยนะครับ เพราะว่าคณะนี้วันนี้ไม่ได้ รับค่าแสดงเลยครับ แล้วก็เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้รับมานั้น จะนำมามอบให้เป็นกองบุญร่วมกับกฐินสามัคคีครับ ก็ขออนุโมทนาในบุญกุศลครั้งนี้ด้วยครับปีนี้ ทางคณะบอกว่าเสียใจนะครับที่ไม่ได้นำบันไดมาให้ชมการไต่บันไดเหมือนกับปีก่อนเพราะ
นี่เราซอยเนี่ยคนบ้ามันเข้าร้านลูก ออกกงร้านไหน <laughs> นะครับนะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเที่ยงกันอยู่ต้องร้านแล้วไฟแต่คนมามันเดินผ่อนหน้าคนช่วย ไปเขาไปเรือไปเขามาแต่ไฟเรามา นะไปผ่อนมา นะนี่ก็ไม่รู้ก็เข้ามานะครับนะอะไรเนี่ยพอเด็กนั้นนี้พอผ่อนนั้นนี้เด็กเราไปที่ยากมาพ่อเราออก พูดอย่างที่เราเด็กที่มาในที่โต๊ะ นี่นะครับนะ เนี่ยการเตอร์นะตอนนี้เดินหลักนะครับเดินหลักงานใจเดินหลักยากมาตัวรวมนะครับรวมก็ต่อนะครับตอนนี้เดินทางว่าใช้ได้นะครับได้ที่เรา
พี่บอย พี่บอย เดี๋ยวแป๊บ แป๊บ แป๊บ
ถ้าไม่ใส่ในกระเป๋าก็ไว้ที่ศาลเจ้าที่ที่บ้านก็ได้ครับ
ขอเส้นเหมือนเส้นนะคะ ค้าขายได้ไหมนี่
ได้ครับ กิจการรุ่งเรืองครับ ใส่ในกระเป๋าตังค์ได้เลยครับ ใครจะเอาขนมมังกรเชิญได้เลยนะครับ ขนมมังกรเชิญได้เลยนะครับ
เจนี่ เจ เจ มานี่
จะเอาขนมมังกรเชิญได้เลยนะครับ เชิญเลยนะครับ ขนมมังกร
ได้เลยใช่ไหม
ใส่ในปากก็ได้ครับ
ด้วยความที่คนเยอะน่าจะ
ตอนนี้อยู่ที่สถูปบรรจุอัฐของหลวงพ่อทวดนะคะ จะมีคนมาจุดประทัดนะคะ ถวายหลวงพ่อทวดกันเยอะมากเลยนะคะ มีคนมาสร้างช้างถวายด้วยนะคะ เพราะว่า สังเกตไหมคะ เป็นภูเขาเลยนะคะ จะมีคนมาสร้างช้างถวายก็คือที่เป็นที่มาของชื่อวัดช้างให้นะคะ เพราะหลวงพ่อทวดท่าน ธุดงค์มากับช้าง แล้วก็ช้างมาหยุดอยู่ที่